เมื่อจักรวาลถูกแบ่งออก ซุสครองฟ้า ฮาเดสครองแดนคนตา และโพไซดอนได้รับมหาสมุทร เขาคือราชาแห่งท้องทะเล ผู้ควบคุมคลื่นลมและพายุใต้ท้องทะเลลึก ทุกชีวิตต่างสยบต่อราชันแห่งมหาสมุทร เมื่อเขาโกรธ มหาสมุทรจะลุกเป็นไฟ มนุษย์หวาดกลัวพลังของราชาแห่งท้องทะเล
การต่อสู้เพื่อครองนครเอเธสเริ่มต้นขึ้น
โพไซดอนพ่ายแพ้ และความพิโรธจึงกำเนิด ความพิโรธของเทพเจ้า จะถูกจารึกในเกลียวคลื่น การกระทำหนึ่งนำไปสู่คำสาปของเทพเจ้า โพไซดอนสาปแช่งโอดิสเซียสให้หลงทางในทะเล หลายปีแห่งความทรมานบนมหาสมุทร เขาสร้างม้าตัวแรก สัญลักษณ์แห่งพลัง นับแต่นั้น ม้ากลายเป็นของขวัญจากเทพโพไซดอนแด่มนุษย์ผู้กล้า เขาปกครองมหาสมุทรด้วยอำนาจที่ไม่มีผู้ใดสั่นคลอน ตำนานของโพไซดอนจะคงอยู่ในเสียงของคลื่นตลอดไป